ไงลองดูกลุ่มนี้ครับ กลุ่มแรกก่อนผู้ดูแลเพจครับผู้ดูแลเพจครับผู้ดูแลเพจจะมีหลายกลุ่มเลยครับตั้งแต่ผู้ดูแลเพจ Facebook ชุมชนสโมสรสุขภาพความงามขายปลีกกีฬาอาหารร้านอาหารธุรกิจการเดินทางและการท่องเที่ยวนะครับมีหลายกลุ่มเลยในแต่ละกลุ่มเนี่ยหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่า Facebook เองเนี่ยได้รวบรวมนะครับคนที่เป็นเจ้าของเพจ ใครก็แล้วแต่ที่มีเพจหรือมีร้านค้าบนโลกออนไลน์สร้างเพจขึ้นมาจำได้ไหมครับ Facebook จะให้คุณใส่ว่าคุณเป็นหมวดหมู่อะไร คุณเป็นร้านอาหารคุณมาสร้างเพจเป็นเพจร้านอาหารเขาก็จะจับตัวคุณไปอยู่ในผู้ดูแลเพจอาหารและร้านอาหาร คุณสร้างเพจขึ้นมาเป็นบริษัททัวร์เขาก็จะจับคุณไปอยู่ในผู้ดูแลเพจการเดินทางและการท่องเที่ยว คุณสร้างเพจขึ้นมาเพื่อขายคอลลาเจนเขาก็จับคุณไปอยู่ในผู้ดูแลเพจสุขภาพและความงามนั่นหมายความว่าผู้ดูแลเพจเนี่ยการันตีอะไรให้อาจารย์ครับการันตีอาจารย์ได้ว่าคนที่อยู่ในนี้เป็นคนที่มีร้านค้าบนโลกออนไลน์ มีเพจแน่ๆการันตีว่ามีร้านค้าบนโลกออนไลน์แน่ๆการที่คนหนึ่งคนมีร้านค้าบนโลกออนไลน์ก็ต้องการันตีว่าขายของออนไลน์ก็ได้ไม่ขายของออนไลน์จะสร้างร้านค้าบนโลกออนไลน์ทำไมถูกไหมครับแต่ว่าเขาต้องมีเพจก็ต้องมีสินค้าหรือบริการขายของบนโลกออนไลน์แน่ๆก็เลยชัวร์ป้าบวันนี้แหละคือคนขายของออนไลน์ดังนั้นผู้ดูแลเพจเนี่ยจะรวมใครอยู่นี้ครับรวมเจ้าของแบรนด์รวมเจ้าของร้านค้าเจ้าของธุรกิจนะครับเจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของร้านอาหารเจ้าของบริษัททัวร์เจ้าของแอดมินเพจผู้ดูแลเพจที่มีร้านค้าบนโลกออนไลน์ใครที่สร้างเพจครับเขาจับมารวมให้อาจารย์หมดเลยอาจารย์ก็เลยเลือกตรงนี้ได้เลยเพราะการันตีว่าขายของออนไลน์แน่ๆนะครับสมมติอาจารย์เลือกไปสัก 2-3 กลุ่มเนาะ ผู้ดูแลเพจสุขภาพและความงามอาหารร้านอาหารการเดินทางและการท่องเที่ยวแล้วก็มีอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจครับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ครับอันนี้นะครับที่อาจารย์เอาเมาส์ไปชี้คุณดูนะครับผู้ใช้การชำระเงินบน Facebook วงเล็บ90 วันไอ้คำว่าผู้ใช้การชำระเงินบน Facebook เนี่ยคืออะไรมันก็คือคนที่เสียตังค์ให้กับ Facebook นั่นเองผู้ใช้การชำระเงินบน Facebook ก็คือคนที่เสียตังค์ให้กับ Facebook ครับอาจารย์ถามนักเรียนครับคนที่เสียตังค์ให้กับ Facebook เนี่ยคนคนนั้นต้องทำอะไรครับ คนคนนั้นต้องทำอะไรครับ ต้องทำอะไรครับต้องทำอะไรครับ ต้องทำอะไรครับขายของออนไลน์ขายของออนไลน์คุณได้เงินไม่ใช่หรอคุณได้เงินจากลูกค้าไม่ใช่หรอครับซื้อของออนไลน์ซื้อของออนไลน์คุณเสียตังค์ให้กับแม่ค้าไม่ใช่หรอครับคุณโอนตังค์ให้กับแม่ค้าไม่ใช่หรอครับกรณีเดียวเลยครับที่คุณจะเสียตังค์ให้กับ Facebook คือคุณต้อง ยิง ad โฆษณาเก่งมากครับ คุณต้องโปรโมทเพจโปรโมทร้าน คุณต้องยิง ad โฆษณา คุณจะถูกเอามารวมอยู่ในนี้ ใครก็แล้วแต่ครับที่ 90 วันย้อนหลัง 3 เดือนย้อนหลังคุณเสียตังค์ใน Facebook ให้เขาไปโปรโมทเพจโปรโมทร้านค้าของคุณเสียตังค์50 60 100 200 เท่าไหร่ไม่รู้ Facebook จะเอาคุณมารวมอยู่ในกลุ่มนี้ให้อาจารย์ อาจารย์ไม่รู้หรอกว่าคุณเคยยิง ad แต่ Facebook เขารู้เขารวมไว้ให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์เลือกกลุ่มนี้ โบชัวของอาจารย์ก็เลยไปปรากฏในมือถือของคุณ คุณเห็นโบชัวอาจารย์ เอ้ยกำลังอยากจะเรียนยิง ad พอดีเลย ยิงไปแล้วไม่ปังไหนไหนไหน ลงทะเบียนเรียนสิ คุณก็เลยลงทะเบียนเรียนกับแอดมินของอาจารย์ มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ในรุ่น 152 นี่ไง นั่นแหละครับ คือกลุ่มแรกก่อน กลุ่มของคนขายของออนไลน์ นักเรียนหลายคนยกมือเลยครับ อาจารย์ แต่ผมไม่เคยมีเพจ ผมไม่เคยยิง ad อาจารย์รู้ได้ไงว่าผมสนใจเรียนออนไลน์ อาจารย์รู้ได้อย่างไร ว่าผมอยากจะเรียนออนไลน์ ผมจะไปรู้ได้ยังไง ผมไม่รู้จักคุณ แต่ Facebook เขารู้อ่ะมาดูกันครับ คนที่สนใจเรียนออนไลน์ไปอยู่ตรงไหนรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเดี๋ยวเอาความลับมาบอกนะนี่ปกติไม่เคยบอกใครนะเนี่ย <laughs> มาดูกันครับ อย่างเช่นกลุ่มนี้ครับ อย่างเช่นกลุ่มนี้ครับอย่างเช่นกลุ่มนี้ครับ การโฆษณาออนไลน์นี่ คุณบอกว่าคุณเนี่ยสนใจออนไลน์ อาจารย์รู้ได้ไง อาจารย์ไม่รู้หรอก อาจารย์จะรู้ได้ไง อาจารย์ไม่รู้จักคุณเนาะ แต่ Facebook เขารู้ครับ ใครก็แล้วแต่ลองนึกดูนะว่าเป็นคุณหรือเปล่านะ ลองนึกดูนะว่าเป็นคุณหรือเปล่านะ ใครก็แล้วแต่ครับ เวลาเล่น Facebook ครับ หยิบมือถือขึ้นมา เอานิ้วโป้งคุณครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อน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  เจอครับ เจอคลิปวิดีโอ เจอรูปภาพ เจอคอนเทนต์ สอนออนไลน์ สอนยิง ad สอนไลฟ์สด สอนแต่งภาพ สอน TikTok สอน IG สอนเขียนคอนเทนต์ แล้วคุณหยุด หยุดดู หยุดดูรูป หยุดดูคลิป เผลอไปกดไลค์ เผลอไปคอมเมนต์สนใจค่ะ สนใจครับ เผลอไปกดแชร์ เผลอไปกดส่งข้อความ เผลอไปกด follow เพจ เผลอไปกดถูกใจเพจ คุณกำลังแสดงให้ Facebook เห็นว่าคุณสนใจการโฆษณาออนไลน์ เขาก็จะจับคุณไปรวมอยู่ในกลุ่มนี้ให้ผม ผมไม่รู้หรอกว่าคุณสนใจ แต่คุณแสดงให้ Facebook เห็นว่าคุณสนใจ คุณก็เลยถูกรวมคุณไปอยู่ในกลุ่มนี้ อาจารย์เลือกกลุ่มนี้เสร็จปุ๊บ โบชัวของอาจารย์มันก็เลยวนไปหาคุณอีกในมือถือ เฮ้ย มันมีสอนยิง ad สร้างเพจ 6 วัน 98 บาทด้วยเว้ยกำลังอยากเรียนพอดีเลยไหนไหนไหน ลงทะเบียนเรียนสิ คุณก็เลยลงทะเบียนเรียนกับแอดมินมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ในรุ่น 152 นี่ไง อาจารย์ไม่ได้รู้จักคุณครับแต่ Facebook เขาเป็นนักสถิติที่ดีที่สุดของโลกไงจำคำพูดแรกที่อาจารย์พูดได้ไหมว่า Facebook คือนักสถิติที่ดีที่สุดของโลกเขาเก็บสถิติไว้ให้อาจารย์แล้วครับอาจารย์ก็เลยทำการตลาดตรงกลุ่มแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเราไม่ต้องไปหว่านแหเนาะเราไม่ต้องไปคุยกับคนที่ไม่สนใจอาจารย์เอาโบชัวไปแจกคนสนใจโอกาสปิดการขายง่ายไหมง่ายมันง่ายมากๆเพราะคุณมีความสนใจเป็นพื้นฐานไงครับคุณอยากเรียนอยู่แล้วอะดังนั้นโอกาสที่คุณจะลงทะเบียนเรียน98มันก็เลยง่ายไงเห็นภาพไหมเห็นภาพเนาะเอาไปปรับใช้กันหรือบางคนนะเคยไหมมีใครไหมเคยไหมไปคุยกับพวกเอเจนซี่โฆษณาครับรับจ้างสร้างเพจรับจ้างยิง ad รับจ้างปั้นเพจรับจ้างเขียนคอนเทนต์เสียรายวันเสียรายเดือนเสียรายปีเคยไหมเคยไหมใครก็แล้วแต่เคยไปคุยกับเอเจนซี่โฆษณาเคยไปให้เขารับจ้างหรือแค่ไปกดไลค์กดถูกใจหรือไปดูเขาก็ได้นะครับ Facebook จับคุณไปรวมแล้ว Facebook จับคุณไปรวมแล้วไม่ได้จับพวกเอเจนซี่โฆษณามารวมนะครับแต่จับคนที่สนใจเอเจนซี่โฆษณามารวมไว้ให้อาจารย์ อาจารย์เลือกกลุ่มเอเจนซี่โฆษณาโบชัวของอาจารย์ก็เลยไปปรากฏในมือถือคุณอีกคุณเห็นโบชัวเฮ้ยไปเรียนก่อนดีกว่าว่ะ98 บาทดีกว่าไปจ้างเขาเสียรายเดือนรายปีตั้งหลายหมื่นหลายแสน ไหนไปเรียนให้รู้ก่อนสิคุณก็เลยลงทะเบียนเรียนกับแอดมินครูพี่เลี้ยงมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ในรุ่น152นี่ไงนะครับนั่นแหละครับคือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดอาจารย์แนะนำว่าให้คุณยิง ad โฆษณาโดยการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดประมาณ5 ถึง 10 กลุ่มครับ พิมพ์เลขบอกอาจารย์หน่อยอาจารย์แนะนำให้คุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดประมาณกี่กลุ่มถึงกี่กลุ่มครับ มีคนบอกว่าอาจารย์ฉลาดอาจารย์ไม่ฉลาดครับ Facebook ต่างหากครับฉลาด <laughs> อาจารย์ไม่ใช่ฉลาดครับ Facebook ต่างหากครับเขาเป็น AI อัจฉริยะครับ Facebook เขาฉลาดครับอาจารย์ไม่ฉลาดเลยอาจารย์แค่ใช้เครื่องมือที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ5 ถึง 10 กลุ่มครับอาจารย์เลือกน้อยกว่า5ได้ไหมครับได้ครับแต่อาจารย์ไม่แนะนำเพราะถ้าเลือกน้อยกว่า5เนี่ยคุณกำลังจำกัดขีดความสามารถของ Facebook กลุ่มคุณน้อยเกินไปนะครับคุณไม่มีช่องทางในการแจกโบชัวเขาเลยมันน้อยเกินไปมากกว่า5ได้มากกว่า5ได้ไหมมากกว่า10ได้ไหมอาจารย์เลือก20กลุ่ม30กลุ่ม40กลุ่มได้ไหมอาจารย์ได้ แต่ไม่แนะนำเพราะคุณกำลังหว่านแหกลุ่มคุณมากเกินไปคุณสั่งคำสั่งให้เขาไปแจก30กลุ่ม Facebook เขาเป็นคนที่ต้องทำตามคำสั่งเนาะเขาต้องแจกให้ครบ30กลุ่มซึ่งบางกลุ่มเนี่ยไปแจกแล้วมัน work เขาก็ต้องหยุดแจกไปแจกกลุ่มอื่นต่อเพราะคุณสั่งเขาไว้ไงดังนั้นอาจารย์เลยไม่แนะนำเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5-10 กลุ่มนะครับเรียบร้อยครับสำหรับการเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดลงมาด้านล่างครับภาษา ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขเลยจริงๆ Facebook ค่อนข้างอัจฉริยะในเรื่องของภาษาอยู่แล้วนะครับอาจารย์แนะนำว่าไม่ต้องแก้ไขก็ได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นสินค้าที่เป็น niche market หรือเฉพาะเจาะจงจริงๆนะครับก็ไม่ต้องแก้ไขกับมันก็ได้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับตำแหน่งการจัดวางตรงนี้จะมีอยู่2คำด้วยกันนะครับตำแหน่งการจัดวางอัตโนมัติวงเล็บแนะนำกับตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองอาจารย์แนะนำให้เลือกอันที่2ตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตรวบตึงอธิบายง่ายๆครับว่าตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองเนี่ยคืออะไรครับคือนะครับคือมันก็คือตลาดครับ Facebook เองเนี่ยมีตลาดในการแจกโบรชัวร์อยู่4ตลาด Facebook เองมีตลาดในการแจกโบรชัวร์อยู่4ตลาดตลาด Facebook ตลาด Instagram ตลาด Audience Network ตลาด Messenger คุณสามารถเลือกตลาดในการแจกโบรชัวร์ได้เลยคุณจะแจกโบรชัวร์1ตลาด2ตลาด3ตลาดหรือ4ตลาดก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับแล้วแต่เลยได้หมดเลยนะครับเอาง่ายๆสั้นๆกระชับเลยคือแค่เป็นตลาดคุณอยากยิง ad ใน IG ก็แค่ติ๊กถูกหน้า Instagram โบรชัวร์คุณจะไปปรากฏใน IG คุณอยากยิง ad ใน Audience Network ก็ติ๊กถูกหน้า Audience Network